เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นเริ่มต้นการเยือนกรุงมอสโกของรัสเซียนานสามวันเมื่อวานโดยเป็นผู้นำญี่ปุ่นคนแรกที่เยือนรัสเซียในรอบสิบปีและมีเป้าหมายสำคัญเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจสร้างสายสัมพันธ์ส่วนตัวกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและจะผลักดันการเจรจาที่จะนำไปสู่การลงนามสนธิสัญญาสันติภาพหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีบอร์ดกสทเสียงข้างมากยืนยันเงื่อนไขเดิมสำหรับทีวีดิจิตอลสาธารณะทั้งสิบสองช่องโดยผู้ประกอบการรายเดิมออกอากาศคู่ขนานเพื่อให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลควบคู่กันไปในสัดส่วนคลื่นความถี่ที่จัดสรรไว้ให้ สิบสามนาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างลงนามคำสั่งให้ตำรวจสองนายออกจากราชการไว้ก่อนและตั้งกรรมการสอบคนแรกตำรวจสน.ทองหล่อลวงสาวลาวไปข่มขืนและตำรวจสน.ดินแดงกรณีคลิปเฉา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่าคณะพูดคุยไม่มีอำนาจตัดสินใจกรณี brn ยื่นข้อเสนอผ่าน YouTube เพราะหลังการพูดคุยก็จะนำมาเสนอสปก.กปต.พิจารณาและเรียนเสนอต่อนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง สิบสี่นาฬิกากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานจังหวัดที่ได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งขณะนี้มีจำนวน ห้าสิบ จังหวัดครอบคลุมพื้นที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ตำบล สามหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้าน